สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับพี่กิกกี้ในเกม Hamster Maze ค่ะ และก่อนที่เราจะไปเล่นกันนั้น ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะคะ แล้วพี่กิกกี้ก็จะมาอัพคลิปให้ดูกันทุกวันเลย ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เจ้าหนูแฮมสเตอร์ของพี่กิกกี้กันค่ะ เอ๊ะวันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นลุคแบบไหนดีนะ โอ้แว่นนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะทุกคนว่าไหม อืมเอาเป็นลุคนี้ละกัน วู้ฮู้ไปแล้วนะวันนี้เริ่มต้นกันที่เลเวลสี่สิบหกแล้วจ้า ว้าวขึ้นไปเลยจ้า โอ้โอ้โอ้ ลงไปข้างล่างกัน โอ้โอ้ตรงนี้ต้องระวังให้ดีๆนะเพราะมันจะมีลูกบอลหล่นลงมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่รอดเริ่มใหม่ไป ฮึบ เราต้องปีนปีนปีนแล้วปีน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 เอ้ยเอ้ยโอ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ยในที่สุดก็ถึงแล้วเก็บผลไม้ไปได้สิบหกชิ้น เฮ้ยมาลุ้นกันว่าเราได้อะไร เทรเด โว้ได้กระเป๋าใบใหม่ ไปต่อกันเลยฮึบ ฮึบเอ้ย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 รอด้วยรอด้วยเฮ้ยเฮ้ยบอลมาอีกแล้วเอ้ย ขึ้นไม่ทัน โอ้โอ้ รอบนี้เราต้องทำได้เฮ้ยปีนปีนปีนสู้สู้เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยรอด้วยไปด้วย ฮึบ เอ้ยเอ้ยเกือบเกือบหงายหลัง ฮ่า ลงไปข้างล่างดีกว่าจะมีอะไรให้กินไหมเนี่ย เอ้ย อืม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 ตรงนี้ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่าตรงนี้ต้องระวัง เพราะมันสูงมาก เฮ้ย และก็ตรงนี้ฟินฟินก็สบายก้นมากเลย เย้รอบนี้ทำได้ยี่สิบเจ็ดชิ้นเฮ้อ เออโอ้ยช่วยด้วยทุกคนหงายหลัง เฮ้ยเกือบไม่รอด แล้วเราก็ไปต่อกันเลยอุ๊ยอุ๊ย นี่ได้อะไรอ่ะมันคืออะไร ไปต่อกันเลยจ้า ฮึบ โอ้โห มันคือฟันเฟืองยักษ์ที่เราจะต้องข้ามไปให้ได้ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ และก็ลงท่อไปเลยจ้า แงมแงมแงม โอ้ ข้างล่างเป็นพื้นสไลด์ระวังหนีบก้นนะทุกคน ฮึบฮึบเยฮู โอ้เพื่อน ฉันมาช่วยแล้ว เย้เย้มีคนมาช่วยเราแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะ ฉันเปิดกุญแจได้แล้ว ออกมาแล้ว ฮี ขอบคุณมากนะ ที่ช่วยฉันน่ะ เอาล่ะ หลังจากที่เราช่วยเจ้าหนูน้อยแล้ว เราก็จะลุยกันต่อ ฮึบ เฮ้ย ดันดันดันขึ้นไป ฮึบ เอ้ย เอ้ย ติดท่อ ไปแล้วนะ ฮู้ ฮึบ ถึงแล้ว อุ๊ย ได้แปดชิ้นนะ น้อยมากเลย และดูฉันสิสภาพ ทำไมไปอยู่ตรงโน้น ว้าว เราได้แว่นตาใหม่ ใส่ไปลุยกันต่อด่านที่ห้าสิบกัน ฮึบ ชุบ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  เอาล่ะ จะไปบินแล้วนะ รุย วู้ฮู้ โอ้ ข้างบนนี้ลมมันเย็นจริงๆเลย โอ้โห ว้าวว้าวจุ๊บ ฟูเอ้ยเอ้ยชนฮะ ฮึบฟุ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 บ เก็บเมล็ดข้าวโพดกัน นี่ก็ของโปรดฉันเลยแหละ แล้วเราจะมาได้สตรอเบอรี่กันสองลูก โอ้ ไปต่อกันข้างล่างดีกว่า วันนี้จะมีอะไรมาให้เรากินอีกบ้าง เอ้ย ขอถอยไปเอาสตรอเบอรี่ก่อน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ถึงแล้ว ให้เอาละทุกคน เดี๋ยวฉันขอพักไปกินผลไม้ที่เก็บได้ก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บุยบุย